Ulti ของโตโร่เมื่อกดแล้วสามารถควบคุมทิศทางได้จากนิ้วมือซ้ายนะคะยกลอยสูงยิ่งกว่าคลิกซี่อีกมาเติม
แม่ง รอบนี้
offlane บ้าง เพราะดูจาก map เห็นคนมาเป็นจำนวนมาก stun ช่วยไปก่อนคือตั้งแต่ปรับมาโตโร่ ulti ทำให้ลอยสูงมาก ตอนนี้หลอดแดงเราเต็มด้วยก็จะลดความเสียหายได้ 30%อึดอยู่ประมาณนึงถ้าทีมตรงข้ามจะมาเยอะขนาดนี้ก็เอากูไปเล่นที่บ้านเลยแล้วกันนะ
แต่ ยืนได้
โคตรนานแต่สุดท้ายก็เรียบร้อยอยู่ดี ตำรวจมักมาตอนหนังจบเสมอทีมเราเพิ่งเดินมาเติมเก็บฝั่งตรงข้ามไปได้เรียบร้อย ลงมาเติม carry บ้างเห็นเอนโซกันบ้านอยู่คนเดียว อีลูเมีย ulti เปิดสวยมากส่วนเรามี Iron Body กัน CC
ทำให้บางครั้ง
โซ่ของเอนโซก็ดึงเราไม่ขึ้นอ่ะ ก็บางครั้งไง มาเติมที่เลน off ต่อเราเพิ่งค้นพบว่าการเล่นโตโร่มันทำให้เรารู้สึกมีพลังขนาดนี้ กลายเป็นผู้หญิงที่มีกล้ามมาตั้งแต่เมื่อไหร่และใน fight นี้อิลูเมีย skill ออกนอกพุ่มฝั่งตรงข้ามก็เลยแอบเดินเข้ามา โดยที่เขาไม่รู้เลยว่ามีเราอยู่ข้างในด้วย
skill หนึ่ง
เข้าไปขวิดก่อนแล้ว skill 2เพื่อรับเกาะ เรากด ulti เลยแต่ตอนแรกไม่ได้คิดว่าเขาจะมาเยอะขนาดนี้ไม่ทราบว่าฝั่งตรงข้ามออกรองเท้ากันซีซีกันมาหรือยัง
อันนี้ไม่
แต่ถึงออกมาก็ไม่น่าจะช่วยเท่าไหร่ ใน fight นี้ทีมเราเปิดมังกรแต่ว่ามันติด debuff อยู่หอกไปโดนเทลแต่ว่าเราต้องการเอนโซไว้ก่อนครั้งแรกที่ลองใช้
สลิม เป็น
ulti กับ flicker คู่กัน โอ้โตโร่ปรับมานี่มันอันตรายขึ้นเยอะเลยกำลังจะขึ้นบ้านอิลูเมียเปิด
ตอน
ulti อย่างสวยช้ากด
อย่า
skill หนึ่งเข้าไปขวิดทำ chain CC ก็เรียบร้อยเนี่ยเล่นไม่ยากเลยเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องโฟกัส
เรา โตโร่
mage หรือ carry ฝั่งตรงข้ามให้มากขึ้น
เรายิ่ง
พ่วงมากับ mage CC หนาอย่างอิลูเมียหรือคลิกซี่อาจจะต้องออกรองเท้ากัน
ฝั่งตรงข้าม
CC สัก5คู่ แต่ก็ไม่น่ารอดอยู่ดีลองเอาไปเล่นกันดูนะคะ เกมนี้ก็เรียบร้อยชนะมาได้